ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตบหน้าครั้งที่แปด ตอนที่หก สำหรับสิ่งที่ฟ่านจัวพูดทำให้หนิงรุ่ยถึงกับอ้าปากค้าง เป็นความจริงที่พ่อลูกตระกูลฟ่านนั้นมีหน้าตาที่มีเสน่ห์น่ามอง แต่ถึงหน้าตาของฟ่านฉีกับฟ่านจัวจะหล่อเหลาทั้งคู่ แต่รูปหน้าของพวกเขาก็แตกต่างกัน ฟ่านฉีซะอีกที่ดูจะเหมือนกับฟ่านจินมาตั้งแต่เด็กแล้ว และด้วยเรื่องนั้นหนิงรุ่ยจึงเคยสงสัยอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ฟ่านจินก็ทำเป็นเรื่องขบขันและปัดเรื่องนั้นทิ้งไปอย่างไม่ใส่ใจ ในตอนนั้นหนิงรุ่ยก็เข้าใจฟ่านจินดี เพราะรู้ว่าฟ่านจินไม่ใช่คนที่ชอบโกหก รวมกับที่เขาเชื่อว่าคงไม่มีใครงี่เง่าเอาลูกคนอื่นมาเรียกเป็นลูกของตัวเอง แล้วให้ลูกตัวเองเป็นลูกบุญธรรมแทนหรอก หนิงรุ่ยรู้สึกว่าคงไม่มีคนสติดีที่ไหนทำเรื่องแบบนั้น ดังนั้นเขาจึงไม่เคยสงสัยคำพูดของฟ่านจินเลยสักครั้ง แต่เขาลืมไปหนึ่งอย่าง ศิษย์พี่ของเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมมากยิ่งกว่ามาก ในสถานการณ์พิเศษบางอย่าง เขาอาจจะสามารถทำสิ่งที่สุดโต่งได้ คำพูดของฟ่านจัวก็ทำให้ทุกคนกระจ่างขึ้นมา พวกเขาพลันนึกขึ้นได้ว่า ฟ่านฉีนั้นมีความคล้ายคลึงกับอาจารย์ใหญ่ฟ่านจินเป็นอย่างมาก ในขณะที่ฟ่านจัวไม่ได้เหมือนกับอาจารย์ใหญ่ฟ่านจินเลยสักนิด จากนั้นฟ่านจัวก็พูดต่อไปว่า ตอนนั้นครอบครัวของข้าตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก พวกเขาถูกฆ่าตาย ส่วนข้าโชคดีมากที่ได้พบกับพ่อบุญธรรมที่เก็บข้ามาเลี้ยง ข้าอ่อนแอและป่วยอยู่เสมอ ท่านพ่อสงสารที่ข้ายังเล็กและอ่อนแอมาก ถ้าข้าถูกเรียกว่าเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยง ท่านพ่อกลัวว่าข้าจะถูกรังแก จึงตกลงกับลูกชายแท้ๆของเขา และประกาศตัวว่าฟ่านฉีเป็นเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ในขณะที่เด็กที่ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับเขาเลย ได้กลายเป็นลูกแท้ๆของเขา ตลอดหลายปีมานี้ ท่านพ่อปฏิบัติกับข้าเหมือนลูกของเขาเอง และพี่ใหญ่ก็รู้มาตลอดว่าข้าเอาสถานะที่เป็นของเขาโดยชอบธรรมไป แต่เขาก็ไม่บ่นเลยสักคำ แต่กลับคอยดูแลข้าเป็นอย่างดีเสมอมา เพราะงั้นข้าจึงไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ใหญ่ถึงอยากจะฆ่าท่านพ่อเพื่อตำแหน่งที่เป็นของเขามาตั้งแต่แรกแล้ว ท่านอาหนิง ท่านบอกข้าได้ไหมว่าทำไม คำอธิบายของฟ่านจัวทำให้หนิงรุ่ยอับจนหนทางคำพูด เขาอยากจะโต้แย้งเพื่อยืนยันคำพูดของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่พอฟ่านจัวเปิดเผยสถานะที่แท้จริงระหว่างเขากับฟ่านจินต่อหน้าทุกคน หนิงรุ่ยก็พบว่าความผิดที่เขาโยนให้กับฟ่านฉีกลายเป็นเรื่องตลกเหลวไหลครั้งใหญ่ ถ้าฟ่านฉีรู้ว่าเขาเป็นลูกแท้ๆของอาจารย์ใหญ่ฟ่านจิน เช่นนั้นไม่ว่าฟ่านจัวจะมีสุขภาพอ่อนแอหรือแข็งแรง มันก็ไม่มีผลอะไรเลย เพราะยังไงเขาก็คือผู้สืบทอดตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัวอยู่ดี และนั่นก็หมายความว่าฟ่านฉีไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องฆ่าฟ่านจิน หนิงรุ่ยก็ยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ ศิษย์และอาจารย์ทุกคนเริ่มรวมกลุ่มกระซิบกระซาบกัน เสียงกระซิบกับสายตาสงสัยของทุกคนพุ่งตรงไปยังหนิงรุ่ย เป็นครั้งแรกที่หนิงรุ่ยรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจที่ถูกสายตาแหลมคมของผู้คนมากมายจับจ้องมองมายังตัวเอง มันรู้สึกเหมือนกับว่าสายตาพวกนั้นทะลุทะลวงร่างกายของเขาจนเป็นรู สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้กับเขา นี่เจ้าต้องการเหตุผลในการฆ่างั้นหรือ ถึงจะเป็นพ่อลูกกัน แต่ทะเลาะกันด้วยอารมณ์โกรธแค่คำเดียว ก็เป็นเหตุให้ฆ่ากันได้โดยไม่ตั้งใจแล้วไม่ใช่หรือไง กูหญิงที่ยืนเงียบอยู่ด้านหนึ่งก็พูดขึ้นมาทันควัน เขากอดอกและเชิดหน้าเล็กน้อย ดูไม่สะทกสะท้านกับคำพูดของฟ่านจัวเลยแม้แต่น้อย ฟ่านจัวก็หันไปมองกูหญิง ภายใต้สีหน้าสงบนิ่งใจเย็นของเขา ซุกซ่อนคลื่นโทสะที่เชี่ยวกรากอยู่ภายใน <laughs> นี่คือคนที่ฆ่าพ่อเขาอย่างนั้นหรือ ไม่ว่ามันจะเป็นการฆ่าโดยไม่เจตนาหรือเป็นการใส่ร้าย ข้าไม่คิดว่าเจ้าอยู่ในฐานะที่จะตัดสินได้นะ ฟ่านจัวโต้กลับ เรามีพยานที่เห็นกับตาของเขาเองเลยว่า พี่ชายของเจ้ายังถืออาวุธสังหารที่ฆ่าพ่อของเจ้าเอาไว้ในมือ มีเพียงพี่ชายของเจ้ากับฟ่านจินที่อยู่ในห้องทำงานตอนนั้น ถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครล่ะ กูหญิงพูดออกมาอย่างยิ้มยิ้ม หนิงรุ่ยก็พลันได้สติ และดึงตัวกงเฉิงเล่ยที่ยืนอยู่ด้านข้างมาตรงหน้าฟ่านจัวทันที และผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็คือลุงกงเฉิงของเจ้าเองด้วยยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบหก ตบหน้าครั้งที่แปด ตอนที่เจ็ด ฟานจัวมองไปยังกงเฉิงเล่ยอย่างสงบนิ่ง ตอนแรกที่อูเสียพบว่ามีคนวางยาในอาหารของเขา ทั้งพี่ใหญ่และเขาก็รู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครสงสัยกงเฉิงเล่ยเลย เพราะกงเฉิงเล่ยเป็นหนี้บุญคุณฟ่านจินที่ช่วยชีวิตเขาไว้ กงเฉิงเล่ยติดตามอยู่ข้างกายท่านพ่อมาตั้งแต่เด็ก เขาจงรักภักดีมาตลอด ขนาดฟ่านจัวที่เฉลียวฉลาดก็ยังไม่เคยสงสัยกงเฉิงเล่ยเลยว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเลยสักครั้ง ถ้าพวกเขาไม่ได้พบกับอาจิ้งอีกครั้งแล้วก็ ถ้าอาจิ้งไม่ได้เห็นสีหน้าของกงเฉิงเล่ยตอนนั้น ฟ่านจัวก็คงมองว่าเขาเป็นท่านลุงที่น่ารักน่านับถือต่อไป แต่ตอนนี้ ฟ่านจัวก็ยิ้มออกมา รอยยิ้มอ่อนโยนนั้น นุ่มนวลราวกับแสงจันทร์ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนไม่อาจเกลียดลงได้ แล้วท่านลุงกงเฉิงเห็นอะไรหรือ กงเฉิงเล่ยก็ตัวเกรงขณะที่มองไปยังฟ่านจัวเขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดมันได้จบลงแล้วและเขาไม่ต้องการทำอะไรอีกไม่คิดว่าหนิงรุ่ยจะผลักเขาออกมาในช่วงที่คับขันเช่นนี้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากบังคับให้ตัวเองเล่าเรื่องซ้ำอีกครั้ง วันนั้นข้ากำลังยืนเฝ้าอยู่ข้างนอกห้องแล้วก็ได้ยินเสียงอาจารย์ใหญ่กับคุณชายใหญ่ทะเลาะกันตอนแรกข้าคิดว่าพวกเขาคงมีความเห็นไม่ตรงกันบ้างและไม่ได้สนใจอะไรมากนักจนกระทั่งข้าได้กลิ่นเลือดข้าถึงได้รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติตอนที่ข้าพุ่งเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ก็หยุดหายใจแล้วข้าเห็นคุณชายใหญ่ยืนถือดาบเปื้อนเลือดอยู่ในห้อง ในตอนที่กงเฉิงเล่ยเล่าอยู่รอยยิ้มก็ยังคงอยู่บนใบหน้าของฟ่านจัว ท่านลุงกงเฉิงท่านอยู่กับท่านพ่อของข้ามากี่ปีแล้วนะ กงเฉิงเล่ยชะงักและลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า มากกว่าสิบปีแล้ว อืมมากกว่าสิบปีข้าจำได้ว่าก่อนที่จะมีพี่ใหญ่กับข้าและก่อนท่านพ่อข้าจะแต่งงานท่านก็อยู่ข้างกายท่านพ่ออยู่แล้วนี่ ฟ่านจัวเตือนให้นึกถึงอดีต กงเฉิงเล่ยก็ไม่ตอบรู้สึกแค่ว่ามือกับเท้าของเขาเย็นเยียบ ข้าคิดอยู่เสมอว่าท่านลุงกงเฉิงจงรักภักดีต่อท่านพ่อแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้ามองคนได้แย่จริงๆ ฟ่านจัวพูดพร้อมกับถอนหายใจ กงเฉิงเล่ยก็รู้สึกตกใจขึ้นมาทันใดเขาหันไปมองหนิงรุ่ยอย่างตื่นตระหนกหนิงรุ่ยก็ขมวดคิ้วจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าการกลับมาของฟ่านจัวจะทำให้แผนการของพวกเขาพังพินาศ เสี่ยวจัวเจ้าพูดอะไรน่ะเจ้าไม่รู้นิสัยของลุงเกิงเฉยของเจ้าหรือไงเขาอยู่กับพ่อของเจ้ามานานเคยไหมที่เขาจะแสดงความไม่ภักดีออกมาน่ะ เจ้าอาจจะยังยอมรับการกระทำอันไร้มนุษยธรรมของพี่เจ้าไม่ได้แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงหนิงรุ่ยรีบพูดแทรกขึ้นมา ในตอนที่ฟ่านจัวเปิดเผยสถานะที่แท้จริงของฟ่านฉีเมื่อครู่นี้ ก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวหาที่เขาโยนให้กับฟ่านฉีต้องสั่นคลอนอย่างมากแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปคนที่ฉลาดสักหน่อยก็คงรู้สึกถึงความน่าสงสัยได้ในไม่ช้า ในเมื่อทุกอย่างพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วหนิงรุ่ยจึงต้องการให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็วที่สุด ฟ่านจัวก็ยังคงยิ้มเขามองใบหน้าซีดเผือดของหนิงรุ่ยและสังเกตปากของหนิงรุ่ยกระตุกอย่างประสาทเสียก่อนที่จะพูดอย่างช้าๆว่า ท่านลุงหนิงกำลังบอกข้าว่าข้าจะบิดเบือนความจริงที่เกิดขึ้นงั้นหรือ ก็น่าสนใจดีนะขอรับ ท่านลุงกงเฉิงบอกว่าตอนนั้นมีแค่พี่ใหญ่กับท่านพ่ออยู่ในห้องและเขายืนเฝ้าอยู่ข้างนอกตลอดเวลาไม่มีใครเข้าไปใกล้ที่นั่นเลยจนกระทั่งพ่อข้าถูกฆ่าตายแล้วเขาถึงสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกตินั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นใช่หรือไม่ เมื่อไม่สามารถระบุได้ว่า ฟ่านจัวตั้งใจจะโต้เถียงไปในทิศทางไหน หนิงรุ่ยจึงทำได้เพียงพยักหน้าตอบรับ ฟ่านจัวจึงหัวเราะเบาๆ ร่างสูงเพรียวของเขาหันไปทางพระอาทิตย์ตก ตาของเขาหรี่ลงจากแสงจ้านั้น เขามองไปยังรถม้าที่จอดอยู่หน้าประตูใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัว และเปล่งเสียงออกมาอย่างชัดเจนว่า พี่ใหญ่ เรื่องนี้ท่านจะว่ายังไง คำว่าพี่ใหญ่ แค่สองคำของฟ่านจัว ราวกับสายฟ้าฟาดตรงเข้าที่หัวใจของหนิงรุ่ยกับกงเฉิงเล่ย ทั้งสองคนหันไปมองรถม้าตรงหน้าเขม็ง ในโลกนี้ คนเพียงผู้เดียวที่ฟ่านจัวเรียกว่าพี่ใหญ่ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นไปได้ นอกจากชายคนนั้น